วังเมสุตังเอกังสัมยังพระเขาวาภารานศียังวิหารติอิสิปตะเนีมีกทาเยตาตระโคพระเขาวาปเจวากีเยพิคูอาแมนเตศิทเวเมีพิขเวอันตาปะพชิเปนันเสวิตาพา ธรรสุขาริกานโยโคหิโนคัมโอโตุจันทิโออนาริโยอนาถสันหิตโตโยจายังอาตะกีรมาทานโยโคลุโคอนาริโยอนาถสันหิตโตเอเตเตพิขเวตุโคลอันเต ปะคัมมังมาจิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสามพุทธาจากขุกรณียานกรณีอุปสมายาพิญญาสามพุทธายนีพานายสังวาตติกตธรมาจะสามภิกขเวมาจิมาปฏิปัฏาตถาคตเตนะอภิสามพุทธาจักุกรณ รนีญาณการณีอุปสมาญาปิญญาสังโฆทายนิพานายาสักพัตติอายเมวะริโยอาทังคิโกมาโขเสยทิทังสัมมาทิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากรรมันโตสัมมาอาชิวะ สติสัมมาสัมมาทิอฐยังโโสาภิขเวมาจิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภพิสัมโธทาจกกุกรณีญาณกรณีอุปสมายาปิญญาสัมโธทายนี ติทางโหปนาพิฆเวทุขังอริยสัจจังชาติปิทุขาชาราปิทุขามารณะปิทุขคโสกปริเทวะทุขะโทมนาสุปายาสปิทุคาปิเยหิสัมปโยโคทุโโหปิเยหิเวปโยโโทุ ยามปีชังนลพติตามปีทุขามสังขิเตนะปันจุปาทานาคันธาตุขาอีทางโคปะนปีขเวทุขสมุทัยโยอริยสัจญายา ภวิการนันทิราคะสหคตาตาตระตาตราพินันทินิเสยทิทางกามตันหาภวตันหาวิภวตันหาอีทางโคปนาพิขเวทุขนิโรทอริยสัจัโยต ตันหายะเสสะวิราคานิโรธโทจาโคปาติมิสะโคมูติอนาลโยอิทางโคปนาพิเขเวทุคานิโรธาคามินีปฏิปัาอริยสัจหายเมวะอริโยอาทางคิโกมาโคเสยยาทิทางสัมมาทิทิสัมมาสามกบปูสัมมา วาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทโขคามริยสัจจันติเมภิกขเว สุธรรมเมสุจารโหอุทปาทิยานังุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาท,อทิอาโลโกุทปาทิตังโคบาิทังทุขังอริยสัจ,จ ปลินเยยยันติเมียพีเขเวปุเพอนโนสุเตสุทังเมสุจักโขมอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิววชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทางโทขังอริยศาสจังปริญญาตติเมียพีขเวปุเพอนโนสุเตสุ ธรเมสุจากุงอุทธปาธิอานังอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิเมชาอุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิอิทังโทขกสสะหทโยอริยสัจจันติเมผิขเวปุเพอาโนุสุเตสุธรรมเมสุจากุงอุทธปาธิยานังอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิเม อุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมียพิขเวภูเพานโน สุตสุธรรมเมสุจาคุอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิววชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทางโก ัสสโมทัยโยอริยสัจปะหินันติเมพิขเวปุเพอนาโนสุเตสุธรรมเมสุจาคุงอุทธปาทิญานังอุทปาทิปัญญาอุทธปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุขนิโรโธอริยสัจติเมพิขเวปุเพอนาโนสุเต สุทัมเมสุจารุอุทธปา,าธิยางอุทธปา,าธิปัญญาอุทธปา,าธิเวชาอุทธปา,าธิอาโลโกอุทธปา,าธิตางโคปานิทังทุขนิโรธทอริยาสาจัจสาชิกาตับคันติเมพีเขเวกู อนโุสตสุธรรมเมสุจากุงุุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังโทขนิโรโทอริยสัจสัจจิกตันติเมยพิคเวบุเพอนสุเตสุธรรมเมสุจาคุลุขุทธปาทิยานัง อุทปาธิปัญญาอุทปาธิเวชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิอิทังทุกขนิโรธคาไมเนีปฏิปทาอริยสัจจันติเมเพียคเวโปเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจัโคุอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิเวชาอุทปาธิอาโลโก ปุทธปา,าทิตตังโคปนิทังทุขนิโรจนทัามินีปฏิปทาอริยสัจ,จพาเวตาพันติเมพเ,เพียขเวปุเพ โนุสตสุธรรมเมสุจัคุงอุทปาธิยางอุทปาธิปัญญาอุทปาหิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตางโคปนิทังทุคานิโรทคาไมเนปฏิปทาอริยสัจจพามิตันติเมผีคเวปูเพอนโนสตสุธรรมเมสุจัคุงอุทปา อทธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิยาวากีวันจะเมพิคเวอิเมสุจตุสุอาิยยัสเจสุเอวันติปริวัตังทวาทสากาลังยาธาภูตังยาณธาสนังนสุวิสุทธังอโหสีเนวตาวาหังพิค เวสเัตตีวะเกโลเกสมมารเกสพรามเกสัสนันพรามณียาปชัยยาสัทวัมโนตสายาโนตรังสัมมาสัมโพทิงอภิสัมโคทปัญจัญญาสิยโตจะโคนมพิขเวอิมสุจตุสุอริยสัตเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสา พรรังยาธาภูตังยานาธาสนังสุวิสุทธังอโหสิอาธางเพียเขวสเทวเกโลเกสมารเกสัพรามเกสะสมณพรามณิยาปัจญาสัตเทวมโนสายานุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุธโทปัญญาาสิงยานันจะปนเมธาสนัง อุทธปาทิอากูปาเมวิโมติอายมันติมาชาตินาติธานนปุนาภวติอิทธมโบจพะขาวาตัมันนาปันจะวาคียาพีขัวปะขาวาตัวภาสิตังอภินันทุอีมาสมิ נ จะพนาเวยาการนาสมิงพันยมาเนอายาสมโตโกนทัญยาสวิราชัง วีตมะลังธรรมาจากคุมอุทปาทิยางกินจิตสมุทัยธรรมมังสาพันตังนิโรธธรรมมันติปวาติเตจะพระคะวตาธรรมจากเกภูมาเท วาสัตมโนสาเวสุงเหตังพระคะวตาภารานสิยังอิสิปตเนมีขทาเยอนุตตรังธรรมจากกังปวัิตังอาปฏิวัติยังสมเเนาวาพรามเนาวาเทเวนวามาเรนาวาพระมมนาวาทิ กสัมมินติพุมมามังเทวานังสาทังสุตะวาจาตุงมหาราชิกาเทวาสาธมโนสาเวีสงจาตุง มหาราชิกานังเทวานังสะทังสุตตวาตวะติงสาเทวาสะธรมโนสาเวสุมตาวะติงสานังเทวานังสะทังสุตตวายามาเทวาสะธรมโนสาเวสุมยาม สุตะวาตุสิตาเทวาสัทมโนสาเวสุมตุสิตานังเทวานังสัทังสุตวานิมมานรติเทวาสัทมโนสาเวสุมนิมมานรตินังเทวานังสัทงสุตตะวาปารนิมมิตรวัสสวัตติเทวาสัทมโนสาเวสุมปรนิมมิตรวสสว วัดีนังเทวานังสะทัมสุตตะวะพระมกายิกาเทวาสารมโนสาเวสุงพระมปริสัชชาเทวาสารรมโนสาเวสุงพระมปริสัชชานังเทวานังสาทัมสุตตะวะพระม ปโรหิตาเทวาสัทมนุสเวสรงพระมามปโรหิตานังเทวานังสัทสุตวามหาพระมาเทวาสัทมนุสเวสรงมหาพระมานังเทว สัทธังสุตตวะปริตตาพาเทวาสัทมโนสาเวสุงปริตตาภานังเทวานังสัทธังสุตตวะอปมามนาพาเทวาสัทมโนสาเวสุงอปมามนาพานังเทวานังสัทธังสุตตวะอภัสราเทวาสัทมนสาเวสุงอภัสรานังเท วานังสัทธั้งสุตตาวาปิริตสุภาเทวา สัทมโนสาวีสุงปริตสุภานางเทวานางสัทังสุตวะอัปมานสุภาเทวสัทมโนสาวีสุงอปมานสุภานังเทวานางสัทังสุตวะสุภกินนาหกาเทวสัทมโนสาวีสุงสุภกินนาหกานางเทวานางสัทังสุตะวะเวหผละ เทวาสัทมโนสาเวสุขเวหาภลานังเทวานังสัททังสุตวาอวิหาเทวาสัทมโนสาเวสุขอวิหานังเทวานังสัททังสุตวาอัตปาเทวาสัทมโนสาเวสุข ตปานังเทวานงสาธังสุตวาสุทธาสาเทวาสาธมโนสาเวสุงสุทธาสานงเทวานงสาธังสุตวาสุทธสีเทวาสาธมโนสาเวสุงสุทธสีงเทวางสาธังสุตวาอมกมิทกาเทวาสาธมโนสาเวสุงเหตต์ตัพระขาวตา ภารานสียังอิสิปตนเนเมกทาเยอนุตรังธรรมมจากกังปวติตังปฏิวัติยังสมนเนนาวารามนเนนาวเทเวนวาวมาเรนวาวปรา จิวาโลกะสมิิติอิติหเตนะคเนนะเตนะโมหเตนะยาวะรัมโลกาสาโทอาภูคกิเายันจัทถัสสหสีโลกะธาตุสามกามปิสามปะกามปิสามภเวทิอาพมาโนจะโอลา โรโอภะโสโลเกปาตุระโหสิอติกรรมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภะขวะอุทานังอุทานสสิัญญาสิวัตโพโกณทันโยัญญาสิวัตโพโกณทันโยติอิติหิธังอายาสัมโตุโกณทันยาสััญญาโกณทัน